สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่เดินหน้าประเทศไทยกับผมบัญชาชุมชัยเวชนะครับวันนี้เดินหน้าประเทศไทยจะพูดถึงของขวัญชิ้นสำคัญสำหรับพี่น้องคนไทยในช่วงของการที่จะเดินทางช่วงของเทศกาลสงกรานต์ซึ่งถือว่าเป็นปีใหม่ไทยนะครับของขวัญนี้รวมถึงรายละเอียดอื่นๆนั้นมาจากหน่วยงานที่มีชื่อว่าคปภ.ซึ่งเป็นหน่วยงานที่มีชื่อเต็มว่าคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยเรียกกันสั้นๆว่าคปภ.นะครับทำไมจึงเป็นของขวัญปีใหม่ไทยนั้นเราอยากให้ทุกท่านนั้นนะครับเดินทางใช้ชีวิตอย่างปลอดภัยถือว่าเป็นของขวัญล้ำค่าที่สุดครับแต่ว่าในทุกๆปีที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตอย่างประมาทไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้เรานั้นมีการสูญเสียชีวิตในแต่ละปีช่วงเทศกาลสำคัญมากมายทีเดียวนะครับเรื่องนี้ถือว่าเป็นนโยบายสำคัญของภาครัฐและในส่วนของคปภ.เองวันนี้จึงถือว่าเป็นของขวัญสำคัญที่จะนำมาพูดคุยพูดกล่าวให้กับประชาชนนั้นได้เห็นนะครับว่า ด้วยค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้เพิ่มขึ้นแต่การคุ้มครองชีวิตต่อจนอุบัติเหตุนั้นถือว่าเพิ่มขึ้นอย่างมากครับอยู่ในเดินหน้าประเทศไทยกับผมแล้วนะครับสำหรับวันนี้คือดร.สุทธิพลทวีชัยการท่านเป็นเลขาธิการคปภ.นั่นเองครับสวัสดีครับดร.ครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ เป็นของขวัญชิ้นสำคัญแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นผมจะเริ่มต้นจากประเด็นแรกก่อนก็คือทางคปภ.เนี่ยมีทั้งนโยบายและก็แผนปฏิบัติการชัดเจนแล้ว
ครับผม ครับ
ว่าจะมีการเพิ่มความคุ้มครองกรมธรรม์ประกันภัยอันนี้เป็นยังไงครับ
ครับ ครับ ก็เดิมทีเดียวเนี่ย พี่น้องประชาชนเนี่ยทุกคนที่ใช้รถนะครับ เรามีพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ ที่เรียกว่าการประกันภัยรถยนต์ภาคบังคับ
ครับ
นะครับ ตรงนี้เนี่ยทุกคนที่มีรถยนต์รถจักรยานยนต์ก็ต้องทำประกันอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเรามาดูหลังจากที่มีการใช้บังคับใช้ตัวพรบเนี่ยเรามาดูว่าอัตราค่าสินไหมทดแทนเนี่ยนะครับ ต่อเบี้ยประกันภัย
ครับ
ยังอยู่ในระดับต่ำหรือเขาเรียกว่า loss ratio แต่ยังอยู่ระดับต่ำเพราะฉะนั้นเพื่อที่จะให้
อ่าฮะ
พี่น้องประชาชนได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่ เราก็มาดูและมาคำนวณว่าเราจะทำอย่างไร โดยเฉพาะยิ่งจะเป็นของขวัญปีใหม่นะครับสำหรับเทศกาลสงกรานต์ปีนี้
ใช่ครับ
นะครับ ก็เลยมาคำนวณแล้วก็ปรากฏว่าเราสามารถที่จะ เพิ่มวงเงินการคุ้มครอง ให้กับพี่น้องประชาชน
อ่าฮะ
โดยที่พี่น้องประชาชนเสียเบี้ยประกันภัยอัตราเท่าเดิม
เท่าเดิม
ครับผม
อ๋อฮะ
สิ่งที่ทำก็คือว่าพอเรามาคำนวณเสร็จปั๊บเนี่ยก็เลย มีการปรึกษาแล้วก็เชิญทางสมาคมประกันวินาศภัย
ครับ
มาคุยกันนะครับ แล้วก็ปรับวงเงินคุ้มครอง ซึ่งเป็นอำนาจของนายทะเบียนประกันภัยสามารถทำได้นะครับ โดยที่ในส่วนของวงเงินค่าคุ้มครองปกติเนี่ย
ครับ
นะครับถ้าหากว่าเสียชีวิตเกิดทำประกันภัยรถยนต์เนี่ยเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิต
ครับ
นะครับ และก็หรือว่าทุพพลภาพถาวร
อ่าฮะ
ก็ เดิมทีเดียววงเงินประกันภัยนะครับที่จะได้ก็คือ 200,000 บาท
200,000 บาท
ครับเราก็เพิ่มให้เพิ่มวงเงินคุ้มครองเป็น
อันนี้ นะฮะ
300,000 บาท
เพิ่มอีก100,000โอ้ครับนะฮะ
ใช่ครับ ในกรณีของเรื่องของค่ารักษาพยาบาล
ครับ
เดิมทีเดียวเนี่ยได้แค่ 50,000 บาท
อ่าฮะ
เพิ่มเป็น 80,000 บาท
เพิ่มอีก30,000เลย
ครับผมโดยที่เบี้ยประกันภัยเนี่ยจ่ายเท่าเดิม
จ่ายเท่าเดิมนะฮะอ๋อ
จ่ายเท่าเดิมครับคราวนี้สิ่งที่เราได้ตามความตกลงเนี่ยทางนายทะเบียนผมซึ่งเป็นนายทะเบียนประกันภัยเนี่ยก็ได้ลงนามในตัวประกาศ
อืม
นะครับให้มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยตรงนี้นะครับ มีผลตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน
อื
นะครับซึ่งมีผลไปแล้ว
ม มีผลแล้วนะฮะครับอ่าฮะ
ครับผม คราวนี้ประเด็นก็คือว่า
ครับ
และกรมธรรม์ประกันภัยที่มีผลก่อนวันที่ 1 เมษายนล่ะ
นั่นน่ะสิครับ
ปกติแล้วมันจะไม่ย้อนหลัง
ถูกต้อง
นะเราก็คำนึงถึงพี่น้องประชาชนกลัวว่าพี่น้องประชาชนที่เขาทำประกันก่อนแล้วเนี่ยจะได้รับผลกระทบนะครับก็เลยมีการปรึกษาประชุมเชิญทางสมาคมประกันวินาศภัยไทยมาหารือกัน
อ่าฮะ ครับ อืม
นะครับก็โดยสรุปว่า ทางสมาคมประกันวินาศภัยไทยเนี่ย
ครับ
ก็จะให้ความร่วมมือ
อ๋อ
การเพิ่มวงเงินคุ้มครองเนี่ย
อ่าฮะ
ก็จะมีผล รวมไปถึงการกรมธรรม์ที่ทำมีผลก่อนวันที่ 1 เมษายนด้วย
เป็นข่าวดีซ้ำสองอีกโอ้โหครับอ่า
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่คปภ.นั้น
ฮะ
เอาใจใส่พี่น้องประชาชน
ครับ อืม
แล้วก็อันนี้ก็คือของขวัญให้พี่น้องประชาชน
ฮะ
ชิ้นแรกแต่เรามีของขวัญมากกว่านั้น
ผมได้ยินว่ามาเยอะนะฮะ <laughs> ครับ
ครับผม ครับ
แม้แต่เรื่องของการนำเอาระบบไกล่เกลี่ยมาใช้ระงับข้อพิพาท
ครับ ครับผม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหม่เหมือนกัน
ใช่ครับ
ฮะเป็นยังไงครับ
คือปกติเนี่ยถ้าหากว่าการประกันภัยเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาพี่น้องประชาชนคือไปซื้อประกัน
อ่า
ปกติพอซื้อประกันที่ซื้อง่าย
ถูกครับ
นะครับทางบริษัทเขาก็มาเชิญชวนมีตัวแทนนายหน้าเข้ามา
อืม
พอซื้อเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ครับ
กว่าเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นมาเนี่ยมันอีกหลายปี
ถูกครับ
ใช่ไหมครับเช่นซื้อไปแล้ว ตอนแรกยังไม่มีอุบัติเหตุแต่ยังไม่มีการเจ็บป่วย
ใช่ ครับ
อีก 3-4 ปีต่อมา
อืม
เกิดมีอุบัติเหตุมีการเจ็บป่วยคราวนี้ เวลาที่สำคัญ
อ่าฮะ
นะครับก็คือช่วงที่เราไปเคลมประกัน
อ๋อ
จะสังเกตว่าช่วงที่เราไปเคลมประกันบางครั้งยาก
ใช่ครับ
บางครั้งมีประเด็นต่อสู้ทางกฎหมายต่างๆ
ถูกเลย
ถ้าเราให้พี่น้องประชาชนผู้เอาประกันภัยเนี่ย
อ่าฮะ
นะครับ ต้องไป ติดต่อกับทางบริษัทไปเคลมประกันเองเนี่ย
อืม อืม
บางครั้งเนี่ยอำนาจการต่อรองเนี่ยก็อยู่ในสถานะที่อาจจะเสียเปรียบบริษัทได้
ถูกเลย
นะครับทางกปภ.จึงมีกลไกขึ้นมานะครับเดิมทีเดียวก็มีเรื่องของการพิจารณารับเรื่องร้องเรียน
ครับ
แล้วก็พิจารณาเรื่องร้องเรียนให้
อ่าฮะ
แล้วก็มีเรื่องของการไกล่เกลี่ยโดยเจ้าหน้าที่
อ่าฮะ
แต่ว่าเป็นการไกล่เกลี่ยโดยเจ้าหน้าที่ นะครับซึ่งเวลาปริมาณคดีมากขึ้นมากขึ้นเนี่ย
อ๋อ ฮะ
ในบางครั้งนะครับเจ้าหน้าที่ไม่พอ
ใช่
นะครับแล้วบางครั้งก็เกิดการระแวงว่าเอ๊ะเจ้าหน้าที่มีความชำนาญพอไหมนะครับเจ้าหน้าที่จะเป็นมีระบบการไกล่เกลี่ยไหมถ้าจะร้องเรียนทำอย่างไร
ใช่ อืม
นะครับตรงนี้เองเนี่ยเราก็มานั่งคิดว่า
ฮะ
จะทำอย่างไรที่จะให้ของขวัญที่ดีที่สุดแก่ประชาชน
อืม อ่าฮะ
ก็เลยเป็นที่มาว่า
ครับ
เราควรที่จะมีระบบไกล่เกลี่ยอย่างเต็มรูปแบบ
ครับ
ระบบไกล่เกลี่ยนี่หมายความว่า จัดให้มีกลไกทางด้านการระงับข้อพิพาททางเลือกโดยการไกล่เกลี่ย
อืมฮึ
นะครับโดยที่ให้ มีผู้ทรงคุณวุฒิจากภายนอกเข้ามา
ฮะ
แล้วมีระเบียบรองรับ
อืม
นั่นก็หมายความว่าจะมีเลยวิธีการคัดเลือก
ครับ
ผู้ไกล่เกลี่ยเข้ามาขึ้นบัญชีไว้
อืมฮึ
นะครับแล้วก็จะมีวิธีการที่เรื่องเข้ามาแล้วเนี่ย
อืม
ระบบจะเดินอย่างไร
อืม
นะครับคู่กรณีสองฝ่ายต้องสมัครใจ
อืมฮึ
นะครับแล้วก็นำสู่ระบบไกล่เกลี่ยมีการตั้งผู้ไกล่เกลี่ยเข้ามา
ครับ
การไกล่เกลี่ยจะทำอย่างไรผู้ไกล่เกลี่ยจะต้องอธิบายให้ฟัง
อืม
นะครับแล้วก็ ขั้นตอนในการไกล่เกลี่ยทำอย่างไร
อืม
นะครับความลับที่จะต้องเก็บไว้ในกระบวนการไกล่เกลี่ยทำอย่างไรถ้าหากว่าผู้ไกล่เกลี่ยไม่เป็นกลางจะคัดค้านผู้ไกล่เกลี่ยได้อย่างไร
อืมฮึ อ๋อ
แล้วเมื่อไกล่เกลี่ยสำเร็จ
ครับ
นะครับก็จะต้องนำมาซึ่งการทำสัญญาประนีประนอมยอมความ
อืมฮึ
เราก็จะมีเจ้าหน้าที่จัดทำให้นะครับแล้วการบังคับตามสัญญาประนีประนอมยอมความจะทำอย่างไร
อ๋อ อืมฮึ
หรือถ้าไกล่เกลี่ยไม่สำเร็จ
อืม
สิทธิของผู้บริโภคหรือผู้เอาประกันไปนะผู้รับประโยชน์เสียไปไหม
อืม อืม
อันนี้ในตัวระเบียบก็ระบุไว้ชัดเจนว่า
ครับ
แม้ไกล่เกลี่ยไม่สำเร็จ
อ่าฮะ
สิทธิของผู้บริโภคก็ยังไม่เสียไป
โอ
เราก็มีกระบวนการเช่นถ้าหากว่าท่านต้องการที่จะให้เราพิจารณาเรื่องร้องเรียนต่อไปเราก็ดำเนินการให้
้ ครับ
ถ้าท่านต้องการที่จะนำไปสู่ การระงับข้อพิพาททางอื่นคืออนุญาโตตุลาการ
อืม อ่า
เราก็มีอนุญาโตตุลาการไว้ให้
ให้ด้วยอ๋อ
ครับหรือถ้าเกิดว่าท่านไม่พอใจอย่างไร
อ่าฮะ
จะนำคดีไปฟ้องศาลท่านก็ไม่เสียสิทธิ์เพราะฉะนั้นการไกล่เกลี่ยเนี่ยจะมีแต่บวกกับบวกสำหรับผู้บริโภคก็คือ1ค่าใช้จ่ายท่านไม่ต้องเสีย
โอ้ ครับ ค่าใช้จ่ายไม่เสีย
เป็นบริการที่ทางสำนักงานคปภ.ดำเนินการให้
ครับ
นะครับประการที่2คือท่านเข้าสู่ระบบไกล่เกลี่ยแล้วเกิดไกล่เกลี่ยไม่สำเร็จ
อืม ครับ
ท่านไม่ได้เสียอะไรเลยท่านก็ยังมีสิทธิ์เหมือนเดิมนะครับเข้าสู่กระบวนการแล้วระเบียบไกล่เกลี่ยเนี่ยก็กำหนดกรอบระยะเวลาไว้ชัดเจน
อ๋อ ครับ
นะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยเรากำลัง recruit
อืม
นะครับผู้ไกล่เกลี่ย
อืม
เราก็เปิดให้ผู้ที่มีคุณสมบัติตามที่เรากำหนดไว้
ครับ
นะครับเข้ามาสอบคัดเลือก
อ๋อ
นะครับสอบเข้ามามีผู้สมัคร
ฮะ
58 คน
โอ้
นะผ่านการคัดเลือกในเบื้องต้น 40 คน
40คน
จากนั้นเราจะเชิญ 40 คนมาสอบสัมภาษณ์
อืมฮึ
แล้วก็จะคัด
อืม
นะครับแล้วก็หลังจากสอบสัมภาษณ์ผ่านเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ครับ
ก็จะเชิญผู้ที่ผ่านสุดรอบสุดท้ายเนี่ยมาอบรมเพราะว่าเขาอาจจะมีความรู้ทางด้านเทคนิค
อ่า อืม อืม
เรื่องของการไกล่เกลี่ย
ครับ
นะครับแต่ว่าเรื่องของเทคนิคในเรื่องของการประกันภัย
อ่าฮะ
เราอบรมเขานะครับที่สำคัญที่สุดเนี่ย
อ๋อฮะ ครับ
บุคคลที่ไม่เป็นกลาง
อืมฮึ
ที่เรามองแล้วไม่เป็นกลาง
อืม
อาจจะเป็นคนของบริษัทนู้นบริษัทนี้เนี่ย
อ่าฮะ
เราเช็คโดยละเอียด
อ๋อครับ
นะครับซึ่งก็คาดว่าเราจะเปิดศูนย์ไกล่เกลี่ยเนี่ยประมาณปลายเมษายน
ปลายเมษายน
นะครับถ้าเปิดศูนย์ไกล่เกลี่ยศูนย์นี้ได้เนี่ย
ครับ
จะเป็นศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทด้านการประกันภัยแห่งแรกในภูมิภาคอาเซียนครับ
โอ้ครับคือไม่ได้มองแค่ไทยละเรามองไปถึงอาเซียนแล้วอย่างนี้ฟังแล้วสบายใจคือรู้สึกว่าเราไว้วางใจได้มากขึ้น
ครับ ถูกต้องครับ ครับ ใช่ครับ
ค่าใช้จ่ายไม่ได้เพิ่มแถมยังรักษาสิทธิในการไกล่เกลี่ยอีกด้วย
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
นะครับแต่ผมก็ได้ยินมาว่าของขวัญในช่วงเทศกาลสงกรานต์ยิ่งน่าสนใจเข้าไปใหญ่
ใช่ครับ
คืออะไรครับ
ครับคือปกติเนี่ยเราพยายามที่จะทำให้ ประชาชนเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงประกันภัยได้ง่าย
อ่าฮะ
นะครับ
ครับ
หมายความว่าประกันภัยเนี่ยจะต้องเข้าถึงชีวิตประจำวัน
ครับ
ขณะเดียวกันประกันภัยต้องราคาถูก
ถูก
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ได้เริ่มตั้งแต่จริงๆแล้วเริ่มตั้งแต่ในช่วงปีใหม่
ครับ
เรามีเขาเรียกประกันภัย รายย่อย
อืมฮึ
นะครับก็คือตอนนั้นช่วงใกล้เทศกาลปีใหม่เนี่ยเราก็ทำเป็น
ครับ
ประกันภัยร้อย
อ่าฮะ
นะครับก็ปรากฏว่าได้รับความนิยมเพราะฉะนั้นในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ย
ฮะ ครับ
เราก็เลยคิดว่าควรที่ต้องมี เทศกาล ให้ของขวัญกับประชาชน
ครับ
นะครับนั่นก็คือมีประกันภัยรายย่อย
อือฮึ
ซึ่งเราเรียกว่าประกันภัยอุบัติเหตุเทศกาลสงกรานต์สุขใจ
โอ้
นะครับประกันภัยอุบัติเหตุเทศกาลสงกรานต์สุขใจ
สุขใจ
ครับผมซึ่ง
ครับ
มีค่าเบี้ยประกันภัยแค่100 บาท
100 บาทเท่านั้น
100 บาทเท่านั้นเอง
ครับอ่า
แล้วก็ที่น่าสนใจก็คือว่าพี่น้องประชาชนเสีย100 บาท
ครับ
นะครับแล้วก็จะคุ้มครอง1ปี
อือฮึ
นะครับช่วงระยะเวลาที่คุ้มครองก็คือถ้าวันที่พี่น้องประชาชนเนี่ยเข้าไปแล้วก็ไปซื้อประกัน
ครับ
นะครับซึ่งสามารถซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อต่างๆ
อ่าฮะ
นะครับเซเว่นอีเลฟเว่นเทสโก้โลตัสไปรษณีย์ไทย
ยังซื้อได้เลย
ธนาคารออมสิน
โอ้โหฮะ
นะครับ TQM
ครับ
ตัวแทนนายหน้าอันนี้ที่เข้าร่วมโครงการได้หมดเลย
ครับ
นะครับเพียงแต่ว่านำบัตรประจำตัวประชาชนไปแสดง
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็อายุ ตั้งแต่ 20 ปี
ครับ
ถึงไม่เกิน 60 ปี
ครับ
นะครับที่น่าสนใจก็คือวงเงินคุ้มครองครับ
อันนี้น่าสนใจ
เสียเบี้ยประกันภัย100 บาท
ฮะ
นะครับ ระยะเวลาที่จะสามารถซื้อได้เนี่ยก็คือในช่วงตั้งแต่ 30 มีนาคม
อือฮึ
ถึง 30 เมษายนนะครับท่านไปซื้อช่วงนี้
อืม ฮะ
นะครับวันที่ท่านซื้อปั๊บเนี่ยก็จะคุ้มครองท่าน1 ปีเลย
โอ้
นะครับ
ฮะ
ซึ่งปกติอุบัติเหตุประกันภัยอุบัติเหตุเนี่ยถ้าเกิดเสียชีวิต
ครับ นะฮะ
นะครับแล้วก็หรือทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิง
อือฮึ
นะครับท่านเสีย100 บาทเนี่ยท่านได้ 100,000 บาท
100,000 บาท
ครับผม
อ่า
หรือว่าในกรณีของเรื่องของมอเตอร์ไซค์
ครับ
นะมอเตอร์ไซค์ถ้าเป็น 100,000 บาทเนี่ยคือกรณีที่ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์หรือรถจักรยานยนต์เนี่ย
ฮะ ครับ
นะครับก็คือเสีย100 บาท
นะฮะ
นะครับก็ได้ ถ้าเกิดว่า
เกิด
ถึงแก่ชีวิต
อืม
หรือว่าทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิง
อือฮึ
ก็ได้ 50,000 บาท
50,000บาทนะ
นะครับ ในกรณีเจ็บป่วย
ครับ
นะครับค่าทำศพ
อือฮึ
ก็คือ 5,000 บาท
5,000 บาทโอ้ฮะ
ครับผม ซึ่งข้อดีมากๆเลยก็คือว่า
ฮะครับ
ท่านสามารถที่จะซื้อได้สะดวก
ครับ
นะครับแล้วก็ในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ย
อือฮึ อือฮึ
แน่นอนที่สุด
นะ
นะครับพี่น้องประชาชนเนี่ยเดินทางกลับภูมิลำเนา
ครับ
แน่นอนที่สุดเราป้องกันอะไรเรียบร้อยแล้วบางครั้งอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้
ใช่
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าอุบัติเหตุเกิดขึ้นเนี่ย
อ่าฮะ อืม
พี่น้องประชาชนเนี่ยก็สามารถที่จะมีการบริหารจัดการความเสี่ยง
ถูกอืม
นะครับก็คือไม่ประมาท
อ่าฮะ
นะครับถ้าหากว่าเราซื้อประกัน
อืม
เรียบร้อยแล้วเกิดมี อุบัติเหตุเกิดขึ้น
อ่าฮะ
นะครับมีอะไรเกิดขึ้นก็ตามเนี่ย
ครับ
เราก็ยังมีเงินค่าสินไหมทดแทนที่เราสามารถได้จากการเคลมประกัน
อ๋อ ครับ
ครับผม
คนหนึ่งซื้อได้กี่กรมธรรม์ครับ
ไม่เกิน2กรมธรรม์ครับ
เฉพาะในช่วงเทศกาลสงกรานต์สุขใจเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วก็จะคุ้มครองคือตั้งแต่
ครับ
30 ซื้อได้ตั้งแต่ 30 มีนาคม
ครับ
ถึง 30 เมษายน
ครับ
2559 คนหนึ่งซื้อได้ไม่เกิน 2 กรมธรรม์
สองกรมธรรม์
นะครับแล้วกรมธรรม์ก็จะคุ้มครองได้ 1 ปี
1 ปี
นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือเบี้ยประกันแค่100 บาทครับ
ครับซึ่งไม่เคยถูกอย่างนี้มาก่อนเลย
ถูกมากครับปกติเนี่ยเรื่องของประกันรายย่อยหรือ Micro Insurance เนี่ยเบี้ยประกันจะ200
ครับ
บาท
ใช่
ครับผม
แต่ครั้งนี้100 บาท
100 บาทเท่านั้นครับ
คุ้มครอง1 ปี
ใช่ครับ
แล้วก็วงเงินอย่างที่บอกไป
ใช่ครับ
นะครับทั้งหมดนี้ถือว่าเป็น3ของขวัญกล่องใหญ่ๆให้กับพี่น้องคนไทย นะ
ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ 2559 ครับ
ช่วงเทศกาลสงกรานต์ ครับเป้าหมายสูงสุดคือเราต้องการให้คนไทยรู้จักใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับแล้วก็คนไทยก็มีความสุขตลอดเทศกาลสงกรานต์
ฮะ ฮะ
2559 ครับ
ครับฟังแล้วครับท่านผู้ชมเป็นที่ชื่นใจนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ทางคปภ.นั้นผลักดันมาอยู่ตลอดเวลาท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่าของขวัญชิ้นใหญ่3อย่างที่เราได้คุยกันในเดินหน้าประเทศไทยวันนี้ล้วนแล้วแต่จะต้องการให้พี่น้องคนไทยนั้นมีทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจอย่างดีใช้ชีวิตไม่ประมาทเทศกาลสงกรานต์ถือว่าเป็นเทศกาลปีใหม่ของคนไทยมาอย่างช้านานนะครับเพราะฉะนั้นนโยบายนี้ถือว่ามีหลักสำคัญมากและในอนาคตนั้นเราเชื่อว่าคนไทยจะรู้และเข้าใจในการบริหารจัดการชีวิตลดความเสี่ยงเพื่อมีความสุขตลอดเวลาเป็นทั้งของตัวเองและครอบครัวด้วยนะครับวันนี้เดินหน้าประเทศไทยกับท่านเลขาธิการคปภ.และผมบัญชาชุมชัยเวชลาท่านผู้ชมไปก่อนมีความสุขในเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยนะครับวันนี้ผมลาไปแล้วสวัสดีครับ